เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับหลังจากที่หายไปนานมากนะครับในที่สุด One Piece Review แล้วกลับมาอีกครั้งนะครับมีพื้นที่มายืนรีวิวกันแล้วซึ่งในคราวนี้ก็จะเป็นผลปีศาจนะครับทั้ง2ผลที่ทาง Ignite นะครับได้ออกเพิ่มมาที่เมื่อครั้งกระนู้นนะครับเราเคยรีวิวผลปีศาจของลูฟี่และผลปีศาจของเอสไปเมื่อชาติปางก่อน โดยที่คราวนี้ก็จะเป็นผลปีศาจสายโซอนนะครับผลฮิโตะฮิโตะนะครับเป็นโมเดลมนุษย์ของชอปเปอร์เลยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะรูปทรงเห็ดนะครับที่ชอปเปอร์กินเข้าไปเป็นการตอกย้ำเกี่ยวกับเรื่องการที่ชอปเปอร์นะครับไปหยิบเห็ดพิษมาให้ดร.ฮินลุกินและตายไปเลยนะครับเป็นการบูลลี่ชอปเปอร์ไกลๆล้อเล่น <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหมัน dark จังด้านแพ็กเกจนะครับก็สวยงามหรูหราเหมือนเดิมนะครับที่ด้านหน้าเนี่ยมีเขียน Devil Fruit นะครับอันนี้คือเป็นกระปุกออมสินด้วยแล้วก็เป็นโคมไฟด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเขียนว่าฮิโตะฮิโตะโนะมินะครับผลฮิโตะฮิโตะแล้วก็มีไอคอนเป็นรูปเห็ดส่วนนี้ก็เป็นรูปคนกินเข้าไปนะครับโทนี่โทนี่ชอปเปอร์นะฮะแล้วก็ด้านหลังอันนี้ ลิขสิทธิ์แท้จากโตเอแอนิเมชันนะครับ นี่หยิบมาแบบนี้ปึ๊บ ส่วนนี้ก็จะเป็นผลปีศาจขวัญใจหลายๆคนนะครับผลปีศาจสายพารามีเซียผลโอเปโอเปนะครับ ผลผ่าตัดของลอนั่นเองอันนี้โอเปโอเปโนมินะครับด้านหลังเหมือนกันนะครับลิขสิทธิ์แท้แล้วก็นี่คือคนที่กินเข้าไปนะครับโล่นะครับอันนี้เป็นชุด costume ที่อยู่ในพังฮาซาสุดเท่ด้วย แล้วก็หยิบขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเหมือนแบบหยิบผลปีศาจ โอ้ พอเห็นของจริงอันนี้รู้สึกว่าสวยมากนะมาถึงกระจิปากเลยทีเดียว นี่เป็นหนึ่งในผลที่แพงมากๆนะครับราคากว่า 5,000 ล้านเบลีแต่เราสามารถหามาครอบครองไว้ได้ในราคาย่อมเยานะครับปัจจุบันนี้เขาจัดโปรขายคู่กันด้วยนะฮะตรงนี้ก็จะเขียนเป็น OPOP Fruit นะครับซึ่งก็น่าเสียดายนิดนึงเพราะผมคิดว่าถ้าเป็นตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นแบบนี้มันเท่กว่าเนาะเวลามันเอามาทำเป็นปั๊มแบบนี้นะครับส่วน detail รายละเอียดนี่คือทำออกมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับอันนี้เป็นนี่ลักษณะตั้งแบบนี้เพราะว่ามันจะเป็นรูปหัวใจนะครับผลปีศาจของลอแล้วก็นี่ขนาดเท่าของจริงเลยนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีตราวันพีชแล้วก็ Ignite แล้วก็เขาจะมีการแถมถ่านมาให้ด้วยแน่นอนเชื่อใจได้อันนี้ดึงออกเรียบร้อยปึ๊บเพราะเขาแถมถ่านมาให้ด้วยนะนี่ไงเว็บเดี๋ยวมันต้องปิดไฟก่อน <laughs> มันต้องปิดไฟก่อนไม่งั้นมองไม่เห็น เป็นถ่าน LR44 นะครับจำนวน2ก้อนส่วนวัสดุนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับมันเป็นพลาสติกเหนียวคงทนนะครับกันกระแทกคือสามารถตกได้มันไม่แตกนะครับแต่ว่าอย่าเอาไปเคลี้ยงเล่นนะครับจิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ยของมันเป็นของสะสมขนาดนี้ นี่เขียน human human fruit นะครับหรือเว็บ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 แบบนี้ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วพอมาดูแบบนี้ ผลปีศาจของชอปเปอร์มันก็สวยดีเนาะตอนแรกคิดว่าผลปีศาจของลอมันดูสวยกว่าแต่ว่าดูไปดูมามันก็สวยทั้งคู่นะลักษณะเพราะว่าตอนแรกที่เห็นรูปลักษณ์ของมันในวันพีชแมกกาซีนนี่ตอนแรกรู้สึกรูปร่างมันค่อนข้างดูทะลึ่งนิดนึงแต่นี้ไม่เลยนะครับอันนี้มันก็คือดูเป็นเห็ด เป็นเห็ดแบบซูเปอร์มาริโออะไรแบบนี้นะฮะ งานนี้ดึงออกฟลิป แล้วเราก็ เปิดได้ โอ้แค่นี้ก็เห็นเรืองแสงแล้วเดี๋ยวผมปิดไฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราดูก่อน แหมปิดไฟปิดม่านอะไรก็แล้วมันมืดได้แค่นี้ฮะเสียดายปกติผมจะถ่ายยามวิกาลนะครับแต่ตารางงานช่วงนี้ไม่ค่อยสะดวกถ่ายตอนกลางคืนเท่าไหร่นะติด live stream อย่างเดียวเลยไม่เป็นไรเพราะว่าถึงแม้ว่าแสงมันจะ มีเข้ามาบ้างแล้วมันก็จะไม่มืดมากขนาดนั้นแต่ว่าความสว่างไสวหรือว่าความสวยงามของผลปีศาจเวลาที่มันส่องแสงเนี่ยมันไม่ลดลงไปหรอกครับมาลองดูกัน นี่แม่งมืดก็ไม่มืดกูหาปุ่มไม่เจอได้ไงวะ โอ้โหนี่ไงเห็นไหมเฮ้ย จริงด้วยคุณเป็นไงสวยไหม โอ้โห อันนี้เดี๋ยวตั้งไว้อย่างนี้ ดูจากมุมบนอันนี้คือดูดีมากเลยนะอันนี้ แล้วก็อันนี้ผลโอเปโอเปนะครับ ปึ๊บโอ้เฮ้ยโหนี่ก็สวย เฮ้ยผมชอบมากเลยนะฮะเนี่ย คือนอกจากว่ารูปร่างมันดูคือมันเหมือนเพราะว่าดูดีอ่ะแล้วสัมผัสที่มือนะครับสัมผัสมือเนี่ย คือจับในส่วนนี้รู้สึกว่ามัน รู้สึกดีนะครับเวลาจับจากเดิมที่เขาทำเป็นกระปุกออมสินเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังหยอดตังค์ได้อยู่ไหมฮะเนี่ยหรือไม่ต้องแล้วครับเพราะว่า <laughs> เอาไปก็คงไม่มีใครไปหยอดตังค์เพราะว่าหยอดแล้วเดี๋ยวเหรียญมันจะไปปิดบังความสวยงามของแสงนะครับ ทำเป็นเนี่ยโคมไฟไปเลยเนาะ เห็นมันยังเขียนว่าคอยแบงค์อยู่ไงผมก็เลยคิดว่าเอ้ย มันหยอดตังค์หรือเปล่าแต่ใครก็คงไม่ไปหยอดแล้วเนาะอันนี้ก็สวยนะแต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมว่าผลของชอปเปอร์สวยกว่าเยอะเลยอะ ตอนเปิดไฟนะตอนเปิดไฟผลของชอปเปอร์สวยมากเลย ก็ยังหาซื้อได้แน่นอนครับเพราะว่าของมันเพิ่งออกมาได้สักระยะหนึ่ง แล้วก็อันนี้ขอบคุณทาง Ignite นะครับแล้วก็เขามีลิงก์สั่งซื้อให้มาด้วยนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการตามไปซื้อของทุกคนทุกท่านครับไว้ซื้อตอนที่แอปมันมีคูปองลดราคาหรืออะไรแบบนี้มาพ่วงด้วยก็ยิ่งคุ้มไปอีกนะครับเพราะว่าอันนี้เขามีโปรแบบขายคู่กันนะครับซื้อในราคาที่ถูกกว่าอะไรแบบนี้โอเคนั้นสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวแบบสั้นๆนะครับสำหรับโคมไฟผลปีศาจนะครับก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเช่นเคยนะครับอันนี้สวยมาก รอดูว่าเขาจะมีเวอร์ชั่นอะไรต่อไปนะเพราะว่าจากเดิมตอนนู้นเนี่ยผลโกมุโกมุหรือผลฮิโตฮิโตโมเดลเทพเจ้านิกะนะครับแล้วก็ผลของเอสโอ้โหนั่นก็สวยมากเหมือนกันนะแล้วรูปทรงมันเท่อยู่แล้วด้วย ส่วนอันนี้เนี่ยรูปทรงมันอาจจะไม่เท่เท่า2ผลแรกแต่ว่าจากแสงสีหรืออะไรนี่มันก็สวยงามมากเวลาไปตั้งรวมๆกันนี่ก็ยิ่งสวยนะครับโอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีทุกคนครับผม